ฮะ นั่นไม่ฉีดมาทางนี้ลูก ฉีดไปทางอื่น
เปียกพ่อเปียก
เปียกหนู เปียกพ่อ ฉีดไปทางนู้น
ใส่ต้นไม้แบบนี้ เวลารดน้ำต้นไม้ลูก
โอ้ no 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 ยิ่งบอกยิ่งฉีด no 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 พี่เจ๊ฉีดไปทางนู้น โอ้ย เจ๊ ทางนู้นลูก เออ ไม่ฉีดไปทางนู้น เปียก แน่
โอเค
พี่เจ๊
เจ๊จะไม่ได้ฉีดอีกนะ
หนูปิดน้ำนะ
เปียกนะ
หนูจะปิดน้ำนะ ปิดไปทางนู้น
ไม่ให้ฉีดอีกนะ
เออ
เออ
แน่ หนูฉีดไปทางต้นไม้นะ ต้นไม้ทางนู้น
ไม่ได้
นุไม่ได้ ใช่ นุไม่ได้ เปียกนุ
เปียกนุได้ แต่ตอนนี้นุถือโทรศัพท์อยู่
เออ
มันเปียกโทรศัพท์ โทรศัพท์จะเสีย
โอเค เอ้ย รู้จักบีบอีก เอ้ย
โอ้ ไปไกลเลย ดูสิ
อ้า เปียก เปียกนู่นเลย
ผักบุ้งเราได้กินแล้ว โอ้โห ไปไกลมาก ว้าว นู่น ไปถึงต้นมะพร้าวเลย ดูสิ
รู้จักทำเลย
อือหือ โอ้โห
ตอนนี้กล้องก็เปียกน้ำแล้วนะครับ ฉีดไปทางนู้นครับ ทางนู้นครับลูก นู้น ทางนู้น นู้น ยาวๆ เลย เออ เออ ฮะ อะไร ท็อปฟอร์มเลยนะ อันนี้ต้นอะไรลูก ผักอีเลิศนะ ฉีดต้นอะไรครับ มะละกอบ่ พอยังครับ พอยัง อีกบ่ อีกอ่ะ โอ้ย ไป แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบายเพื่อนๆ บ๊ายบาย ส่งจุ๊บหน่อย ส่งจุ๊บหน่อย เย้ ส่งจุ๊บหน่อย แน่นอน แน่นอน